น้าอ้อยนี่เป็น น้องสาวคุณแม่ครับก็ก็ก็ที่จริงเจอน้าอ้อยมาตั้งแต่คือผมเกิดมาก็น้าอ้อยก็เลี้ยงผมมาด้วยนั่นแหละครับก็วิ่งเล่นกันมากับลูกสาวน้าอ้อยน้องเพลงก็คือตอนเด็กๆเนี่ยเราสนิทกันมากเพราะว่าคุณแม่กับ น้าอ้อยเนี่ย ก็คือเป็นพี่น้องที่ต่อกันมาแล้วก็เวลาตอนเด็กก็จะไปเที่ยวต่างจังหวัดอาทิตย์หนึ่งก็เจอกันครั้งหนึ่งอยู่แล้ว มีอย่างนั้นแล้วแต่ว่าพอโตมาก็ผมเริ่มทำงานก็ก็ไม่ได้เจอกันห่างกันไปช่วงหนึ่งเหมือนกันนะฮะแต่จะเจอ ลูกสาวน้องเพลงเนี่ยเจอบ่อยๆก็มีการแต่ว่าพอ ระยะ สามสี่ เดือนนี้มาก็ ทราบมาว่าน้าอ้อยเนี่ยเป็น เริ่มมีอาการของโรคหัวใจที่จริงน้าอ้อยเป็นโรคหัวใจมานานแล้วนะฮะแล้วก็ พอเป็นโรคหัวใจแล้วก็มีโรคอื่นแทรกซ้อนด้วยนะฮะก็เพิ่งล่าสุดเนี่ยไปไปถ่ายรายการ เสือสิงห์กระทิงซ่าตอนนั้นเสือสิงห์กระทิงแซบเนี่ยตอนนั้นก็เริ่ม ตอนนั้นป่วยแล้วนะฮะป่วยแล้วแต่ว่ายังอยากทำงานอยู่เราก็ ที่จริงก็ลูก น้องๆก็ ก็ห้ามแล้วว่าไม่อยากให้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวน้าเองเขาก็อยากทำงาน แล้วก็ แล้วก็ เนี่ยครับก็เข้าโรงพยาบาลได้ประมาณเกือบเดือนนะฮะวิ่งเข้าวิ่งออกจนกระทั่ง เอ่อ เมื่อวานถึงก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วที่ที่ทางทาง ลูกๆหลานๆแล้วก็ญาติพี่น้องเนี่ยได้เข้าไปเข้าไปดูทุกวันเข้าไปเข้าไปดูเพราะว่า ความดันที่ประจรก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่คุณหมอก็บอกบอกว่าให้ให้ญาติมา ค่อยมาอยู่ข้างๆอะไรครับเมื่อวานเมื่อวานผมเนี่ย <laughs> ผมคือคุณแม่โทรมาตอนประมาณบ่ายสองบอกว่าน้าอาการไม่ค่อยดีแล้วอะไรเงี้ยผมก็ผมก็วิ่งวิ่งไปวิ่งไปแต่ว่าผมถึงหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎพอดีแล้วคุณน้าก็เสียพอดีแต่ว่าทางคุณแม่แล้วก็ ลูกสาวลูกชายแล้วก็ตัวน้าโต้งสามีน้าอ้อยก็ ญาติๆก็อยู่กันครบนะครับก็ตอนที่น้าอ้อยไปตอนตอนน้าอ้อยป่วยปั้นจันปั้นจันได้คุยโทรศัพท์กับน้าอ้อยนะฮะแต่ว่าตอนตอนที่ไปเจอเนี่ยน้าอ้อยก็เข้า ไอ ซี ยู ไปแล้ว นะฮะเข้าไป ไอ ซี ยู ไปแล้วแล้วก็ ตอนนั้น ตามความเข้าใจก็คือน้ารับรู้แต่ไม่มีแรงที่จะโต้ตอบเป็นเป็นการให้กำลังใจเพราะว่าเพราะว่าตอนนั้น นาก็โทรหาคุณแม่ค่อนข้างบ่อยเพราะว่า ก็ บอกว่าแบบเจ็บเพราะว่ามันมีโรคอื่นด้วยครับบอกว่าเจ็บแบบ กินไม่ค่อยไหว กินอะไรก็ไม่ลงอะไรแบบเนี้ยคือคือทางทางคุณแม่ก็บอกพยายามแบบให้กำลังใจบอกว่ายังไงอยู่ก็ต้องกินนะอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าแบบให้ ตอนได้ที่คุยก็บอกว่าแบบเออเป็นกำลังแบบเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไปเที่ยวกัน ให้ ให้ให้น้าอ้อยสวดมนต์เยอะๆอะไรแบบนี้เพราะว่าเพราะว่าที่จริงตอนนั้น รอบๆเราก็ให้กำลังใจเขาแหละแต่เรารู้แล้วว่ามัน มันค่อนข้างไป ในทิศทางที่มัน แย่แหละอะไรอย่างเงี้ยครับแน่นอนเพราะฉะนั้นว่าน้าอ้อยยังอยากทำงานอยู่เพราะว่าเพราะว่าคือคนที่เคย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 ทำงานเป็นคนทำงานแล้วก็เจอเจอคนเยอะเจอสังคมอะไรแบบนี้อยู่บ้านก็เบื่อเนาะเพราะตอนหลังก็รีไทร์แล้วก็รับละครบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะเหมือนก่อนผมว่า หลายคนไม่รู้แต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพนี่แหละครับอ่าป้าจันป้าจันอยู่กับเพลงตลอดนะฮะแล้วก็ เพลงก็เพลงกำลังใจดีตอนนี้คงตอนนี้คงยังไม่ได้มีเวลาเศร้าเพราะว่าเรื่องพิธีเตรียมงานอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ได้บอก พัดสามีเพลงแล้วก็ เพื่อนๆเพลง หรือตัวตัวป้าจันเองก็หลังจากงานทุกอย่างมันเสร็จไปหมดแล้วอ่ะก็ ทุกคนก็พยายามที่จะ แฮงเอาท์กับเพลงเยอะๆเพราะมันคือช่วงเวลานี้มันต้องช่วยให้กันผ่านผ่านไปด้วยกันนะเพราะว่าผมก็มีประสบการณ์ตอนคือไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองแต่ว่าคุณแม่ตอนเสียคุณตาคุณยายไปเขาตอนช่วงงานศพเนี่ยเขาจะไม่มีเวลาเศร้าอ่ะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะดาวนะฮะก็ก็ก็ต้องดูแลกันไปแหละเพราะว่า เป็นบ้านที่เราก็สนิทมากแล้วก็ที่จริงโตมากับเพลงเนี่ยเหมือนพี่น้องกัน มันก็มันก็ไม่เชิงกระทันหันแต่สำหรับ ญาติญาติลูกๆเองเนี่ยผมว่า มันค่อนข้างเร็วไปหน่อยอ่ะเพราะว่าน้าเพิ่งหกสิบเอ็ดนะฮะแล้วก็ที่จริงมันมี timing ที่ควรที่จะแบบว่า อยู่ อยู่อีกนิดนึงได้นานกว่านี้อะไรแบบนี้สามอาทิตย์นะฮะเกือบสามอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์ตอนกับคุณแม่คุณแม่บอกว่าไม่ได้มีสั่งเสียนะเพราะว่าสองคนนี้เขาตอนเขาสนิทกันมากอ่ะแล้วก็แต่ว่าก็เป็นการให้กำลังใจกันซะมากกว่าแล้วก็แต่แต่น้าก็ไม่แบบมี มีห่วง มีห่วงลูกๆห่วงห่วงน้องชายน้องชายน้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ไม่มีอะไรที่ต้องห่วงครับเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเพลง พัดปั้นจันอะไรเงี้ยก็ช่วยกันดูแลแล้วก็น้าโต้งก็ยัง ตอนนี้ก็ต้องเพลงก็เพลงเขาก็ต้องเข้มแข็งให้กับน้าโต้งคือคุณพ่อที่คนที่ยังอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าน้าโต้งก็ ก็ก็เสียใจเศร้าอยู่น้อยคนมากที่จะรู้ว่าปั้นจันเป็นหลานน้าอ้อยเพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเลยก็คือผมก็ เคยวิ่งตามน้าไปกองตอนเล็กๆเลยนะฮะแล้วก็พอตอนโตมาเราก็ ตั้งแต่เราเข้าวงการน้าบอกเสมอว่าถ้าถ้าถ้าหลานไปได้ด้วยตัวเองนะฮะก็ ก็ก็ไปได้ด้วยตัวเองก็ทำนะฮะก็คือป้าจันก็ยึดหลักตรงนั้นน่ะคือเราไม่ได้มาด้วยการแบบ เอ่อ
หลานอาอ้อย
เป็นหลานน้าอ้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาพูดตรงๆว่าผมเองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> ผมผมก็ ผมก็ไม่ได้บอกใครถ้าไม่มีใครถามเพราะว่าเอ๊ะเรา เราเป็นเรากลัวเราจะดีไม่พอเดี๋ยวเราจะไปทำ
เสียชื่อเสียง
ชื่อชื่อนะเสียชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ว่าในตัวอย่างของการทำงานน้าน้าเองก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบแล้วหลายคนก็คงคงทราบอยู่แล้วแฟนคลับน้าเยอะแล้วก็ ในในช่วงเวลาของน้าตอน ที่น้ายังสาวๆอยู่ก็เป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงมากๆนะฮะแล้วก็เล่นละครมาหลายเรื่องมากกับ โอ้แล้วก็ดังมากๆก็ ก็ ก็เป็น ปั้นจั่นว่าส่วนหนึ่งที่ ไอ้สปิริตวิญญาณของนักแสดงหรือว่าคนที่อยู่เบื้องหน้าเนี่ยผมก็ซึมซับน้าเองมาตั้งแต่ยังเด็กนะฮะก็
เคยได้มีโอกาส
คงได้ส่วนนั้นมา มีอยู่เรื่องหนึ่งเป็น เป็น งานละคร ถวาย เอ่อเป็นงานเหมือน วันพ่อหรืออะไรเงี้ยเป็นละครวันพ่อ
เทิดพระเกียรติอะไร
เทิดพระเกียรติเอ่อละครเทิดพระเกียรติเล่นกับน้าอ้อยเนี่ยผมตอนนี้เขาจะสรุปกันตอนเช้าซึ่งผมยังไม่ทราบเพราะว่าที่จริงตาม เอ่อเพลงเพลงยังลังเลอยู่ว่าอยากจะเก็บร้อยวันหรือว่าอยากจะเจ็ดวันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบสรุปให้นะที่จริงผมเขาแซวผมมานานแล้ว เพราะว่าเพราะว่าผมผมกับเฟิร์นนี่ผมเจอเฟิร์นมาตั้งแต่ อาร์ เอส
อ๋อ
ผมเคยผมเคยบอกว่าโห
ในทวิตอยู่เหรอ
ลูกลูกลูกลุงลูกลุงนี่น่ารักกันเนี่ย
อืม
แล้วพอมีข่าวนิกกี้ผมก็ไม่ไหวแล้ว
อ๋อ
คือวันนี้เขาเขา พ่อพ่อต้องพูดเนี่ยเพราะว่านิกกี้มันคงใช้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าคือแซวกันถึงมาสิบสิบกว่าปีแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ผมก็
แซวเรื่องเฟิร์นนะ
ก็ผมอ่ะผมอ่ะคนคนรอบๆผมจะรู้ว่าผมเคยบอกว่าเฟิร์นน่ารักแต่ว่าทางทางทางพ่อพ่อเปิดทางนี่
พ่อเปิดทาง อ่าได้
นี่
อ๋อ
ภาษีกว่า
พ่อพ่อนี่ปูปูปูพรมแดงเลย
อ่า
ทายาทหมูหัน
ทำไมต้องหมูหันนะ
อ้าวเขาหมูหันไงเขาขายเขาร้านขายหมูหันไง
อ๋อ ลุงลง
ลุงลงร้านลุงลงครัวลุงลง
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์เอาจริงเหรอไม่ไม่ทีเล่นทีจริงเหมือนนิกกี้นะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
เพื่อนกันแต่รักรักลุงเหมือนพ่อแหละเพราะอนาคตมันก็ไม่แน่หรอก
อ่า
อย่า ปั้นเจ้าชู้ไง
เอา
อยู่กับใครก็ลำบากตอนนี้ไม่มีเลยครับตอนนี้
เอา
จริงหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ตอนนี้ขอพักลบจริงๆเพราะว่า งาน ตอนนี้ ก็มีอีกอันหนึ่งที่มุ่งมั่นก็เรื่องกีฬาก็ไม่ไม่มีเวลาเหลือแล้วพี่แล้วก็ที่เหลือมันก็แบบ เราก็เราก็ไม่รู้ว่ามันผ่านไปเยอะละเราก็ไม่รู้ว่าเราดีพอสำหรับใครหรือเปล่าใช่แม่บอกเสมอเลย
อืม
ว่าความรักกับงานเนี่ยมันจะมาไม่พร้อมกันอะไรเงี้ยส่วนทางกันมันก็เป็นอย่างนั้นตลอดจริงนะเลือกเลือกงาน
อ่า
เก็บตังค์ก่อน
ลังเลนะมึง
เพราะว่าแหมมีใครไม่เลือกงานล่ะ
เออ
เจอโควิดมาสักขนาดนั้นก็ต้องเลือกงานแต่ถ้าเกิดว่าจะมีใครเข้ามาแล้วมัน มันมันควบคู่แล้วมันไปงานมันไปได้ดีด้วยก็ก็ดีนะฮะแม่ก็อยากอุ้มหลานเขาก็บ่นอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
ไม่กดดันนะฮะเพราะว่าผมก็เชียร์ให้น้องสาวรีบมี <laughs> คือตอนนี้ต้องหาหาแฟนเด็กแล้วล่ะเพราะว่า
อ๋อ
เราแก่แล้วเพื่อนก็แค่จูงลูกมาแล้วอะ
อ๋อ
นั่งกินข้าวกันวันเกิดเนี่ยคนนึงเป็นคู่คนนึงเป็นคู่มันเป่าเค้กเราเราก็แบบเออเว้ย เออเหงาใช่โสดนะครับโสด